ความรักอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นะคะจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าความรักจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ใบแรกขึ้นมาเป็นปมอดีตนะคะ ของขวัญนะ ต้องเลือกนะคะ คู่สร้างคู่สม ถนอมรัก ติดเบ็ด แค่คนรู้จัก เนื้อคู่ วิวาพาฝัน ห่างไกล ใจจางนะคะ ความรักนะคะ อยากจะบอกกับคุณว่า ตอนนี้พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของ การยึดติดกับอดีต เพราะไพ่ใบแรกอะค่ะ สำคัญมากเลยนะ เพราะมันเป็นตำแหน่งปัจจุบันของคุณนะคะ คุณยังมีปมในใจ คุณยังมีความรู้สึกไม่สามารถที่จะปล่อยวาง ความสัมพันธ์เก่าๆ คนเก่าๆได้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ ติดกับดักความรักของตัวเองมากๆเลย เหมือนในไพ่ใบนี้เลยนะ ไพ่ติดเบ็ดใบนี้นะคะ มันคือการที่ตัวของคุณเองติดกับ ความรักที่เคยผ่านไปแล้ว ตอนนี้เหมือนคุณนะคะ บางคนเจอความรักครั้งใหม่แล้ว แต่ว่าบางคนเนี่ยค่ะ ความรักครั้งใหม่น่ะ ก็ยังไม่เข้ามา แต่อย่างที่บีพูดไปว่าบางคนเจอแล้ว แต่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กัน เป็นแค่คนรู้จักกัน เป็นเพียงแค่คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของกันและกัน ทำไมคุณถึงยังไม่ได้สานความสัมพันธ์กับเขา สาเหตุก็มาจากการที่คุณเองยังมีอดีตที่คุณยังไม่สามารถที่จะละทิ้งได้ แล้วความรักนะคะ ก็อยากจะบอกกับคุณว่าคนที่เข้ามาในตอนนี้น่ะ เขาอะนะ มีพลังงานของเนื้อคู่ เขามีพลังงานของคู่สร้างคู่สม เขามีพลังงานของคนที่ จะพัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นอนาคตของกันและกัน เพราะว่ามันมีไพ่ของการแต่งงานนะ เห็นไหม วิวาห์พาฝันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย คนที่เข้ามาในตอนนี้ แล้วคุณยังไม่สนใจ นะ เขาคนนี้ค่ะ เป็นคนที่จะเข้ามาแล้วเป็นรักดีๆให้กับคุณ ตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของคุณเองต้องตัดสินใจเลือกว่าคุณน่ะจะเปิดใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไหม หรือคุณจะปฏิเสธเขาไปจริงๆ เพราะเนื่องจากว่า คุณยังไม่ลืมอดีต คุณยังรอคนเก่าๆนะคะ ใจของคุณเองก็เลยไม่ได้คิดที่จะเปิดใจให้กับคนที่เข้ามา แต่พี่ไพ่ก็บอกเลยนะคะว่าถ้าหากว่าตัวของคุณสามารถที่จะตัดอดีตของคุณได้ ความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ก็จะเป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ เพราะเส้นทางความรักจากสิ่งที่ความรักต้องการจะย้ำนั่นคือการที่คนที่เข้ามาเขาพร้อมที่จะเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกับคุณในอนาคต คู่บุญคู่บารมีกับคุณในอนาคต แล้วก็พร้อมที่จะถนอมความรัก ทำให้ความรักสามารถที่จะอยู่เคียงข้างกันไปนะคะ ได้แบบตราบนานเท่านานเลยอะ แล้วความรักครั้งเก่าของคุณนะคะ จากหน้าไพ่ตรงนี้เป็นความรักของคนที่อยู่ไกลกัน อยู่ใกล้กันก็ดูรักกันดี แต่พอไกลกันก็เริ่มมีความรู้สึกว่ามันจางหายไปจากกัน แล้วบางทีนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยก็ดูเหมือนกับว่าตัวของ คนรักเก่าของคุณนะคะ เขาก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้ว แต่ตัวของคุณเองก็ยังทำใจไม่ได้ คุณจึงยังคงนึกถึงแล้วก็รอคอยเขาอยู่ นี่คือสิ่งที่ความรักบอกกับคุณนะ แต่ว่าพี่ไพ่ก็ย้ำเลยนะ ว่าความรักของคุณนะควรที่จะเป็นความรักที่มั่นคง ควรที่จะได้เจอกับคนที่คู่ควรกับคุณ เพราะคุณน่ะเป็นคนที่น่ารัก เพราะคุณน่ะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ในความรักมาตลอดนะคะ เนี่ย เพราะสิ่งที่ความรักต้องการจะย้ำนั่นคือคนดีๆอ่ะมาแล้วนะ แต่ตัวของคุณนะคะ แค่ยังไม่เปิดใจ คุณยังทำตัวเหมือนก้อนหินนะคะ ที่ไม่สนใจคนที่เข้ามา แล้วคนคนนี้น่ะ ก็อาจจะเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวกับคุณนะคะ มาสักพักสักระยะหนึ่งก็ได้นะ คือมีความเป็นเพื่อนนะคะ มีความเป็นเพื่อนเก่าได้ มีความเป็นเพื่อนในที่ทำงานได้ค่ะ แล้วก็เรียกว่ามีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือกัน ที่ได้สนับสนุนกัน ซึ่งจริงๆแล้วคุณเองก็มีความรู้สึกหวั่นไหวกับเขาเหมือนกัน แต่คุณน่ะแค่สับสน คุณไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆไหมนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ ใช่สำหรับกันและกันจริงๆหรือเปล่า แล้วก็ความรักอะค่ะ ก็ย้ำเลยว่าระหว่างคุณนะคะ กับคนที่เข้ามา พอพลังงานนี้บีมองว่าคุณเจอกันแล้ว แต่คุณแค่ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งเท่านั้น ถ้าคุณพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาคนนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตไปด้วยกัน แต่การที่คุณเองยังทำนิ่งเฉยใส่เขา เพราะคุณก็กลัว กลัวว่าความรักจะไปไม่รอด กลัวว่าความรักอะมันจะหวานแค่ตอนต้น แล้วจะขมในตอนท้ายนะคะ เหมือนกับไพ่ใบนี้เนาะ น้ำผึ้งกับยาพิษอะนะคะ จิตใจของคุณน่ะยังไม่ผ่อนคลาย จิตใจของคุณยังรู้สึกว่ามันมีข้อจำกัดนะคะ คุณยังไม่พร้อมให้เขาเข้ามา คุณยังไม่พร้อมให้เป็นได้แค่เพื่อน ให้เป็นได้แค่กัลยาณมิตรไปก่อน ให้เป็นได้แค่คนรู้จักไปก่อน ยังไม่พร้อมที่จะให้เขาเข้ามาในเส้นทางความรัก เพราะคุณกลัวว่าคุณจะกลายเป็นตัวตลกในความรักหรือเปล่า ตรงนี้น่ะบีมองว่าคุณและเขาน่าจะมีอายุที่แตกต่างจากกัน แล้วบางทีคุณน่ะ อาจจะอายุมากกว่าเขา ซึ่งบางทีมากกว่า 5 ปี 10 ปีเลยนะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอายุน้อยกว่า แล้วเขาจะมาชอบเราเหรอ เราอายุมากกว่าเขาคุณก็อาจจะคิดแบบนี้นะคะ เพราะดูแล้วเหมือนคุณเองก็กลัวนะ แต่นะคะพี่ไพ่ก็ออกมานะคะ ในไพ่ใบสุดท้ายตราบนิรันดร์ คือคนคนนี้นะคะ เขาสามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณได้ตราบนิรันดร์เลย แล้วเขาก็มีพลังงานของคนที่สามารถกลายเป็นคู่กับคุณแล้วอยู่คู่กับคุณไปแบบตราบนิรันดร์เลยนะ ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะว่าตัวของคุณเองนะคะ จะเปิดใจจะยอมรับให้คนคนนี้น่ะเข้ามาในเส้นทางความรักของคุณหรือเปล่า เพราะตอนนี้ความรักมาเคาะอยู่ประตูหน้าบ้านของคุณแล้วนะคะ แต่อย่าลืมว่าเป็นดวงรวมไม่ได้ตรงกับทุกคน แต่ถ้าพลังงานนี้ตรงกับใครบีอยากจะบอกว่า ขอให้คุณน่ะละทิ้งอดีตนะคะ แล้วก็ลองเปิดใจ ลองพูดลองคุยกับคนคนนี้ที่เขาแวะเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าคุยแล้วเข้ากันได้ รู้สึกว่ามันเป็นความสบายใจ ความรักครั้งนี้สามารถที่จะเติบโตไปด้วยกันได้ไกลมากๆค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุยแล้วไม่ชอบเลยนะคะ อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่รู้สึกถึงความสบายใจ เราก็หยุดคุยก็ได้ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย เพราะว่า เราสามารถที่จะลองพูดลองคุยได้นะคะ เพราะคุณเองก็โสดอยู่ในตอนนี้ แล้วเขาคนนี้ก็โสดเหมือนกัน เพราะถ้าตามหน้าไพ่ตรงนี้นะไม่ได้มีหน้าไพ่ที่เป็นข้อจำกัดว่ามีคนที่ไม่โสด แต่ข้อจำกัดเดียวที่ปรากฏบนหน้าไพ่นี้คือข้อจำกัดจากความคิดที่คุณเองยังมีปมในอดีตอยู่ แล้วก็กลัวว่าจะผิดหวัง กลัวว่าจะเสียใจ ก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดใจ คุณยังไม่จำเป็นจะต้องเปิดใจให้เขาเข้ามาแบบเต็มใจของคุณนะคะ ก็ลองคุยกันก่อนนะคะ ลองดูซิว่ามี ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะ ไปในทางเดียวกันไหม ศีลเสมอกันหรือเปล่านะคะ ชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรที่มันมีความแตกต่างกันมากจนเกินไปไหม อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลองศึกษาดูใจกันก่อนก็ได้ ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องกระโดดกระโจนเข้าไปหาเขาเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น พี่ไพ่เขาก็อยากให้คุณน่ะได้เจอกับรักดีๆนะ เพราะถ้าจากไพ่ที่ออกมาตรงนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะเขามาด้วยพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ มาด้วยพลังงานของการเป็น อนาคต ของกันและกันจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะก็อยากจะให้คุณนะคะ ได้ลองเปิดใจนะคะ ได้ลองพูดลองคุยกับคนคนนี้ ขอจากไพ่ทาโร่นะคะสักนิดนึงนะ ถ้าเปิดใจเราจะเป็นยังไง แต่ตัวของคุณน่ะบีว่าคุณจะยังไม่เปิดใจง่ายๆอ่ะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมจริงๆกับความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคนคนนี้นะคะเขาก็ยังไม่ได้หายไปจากชีวิตของคุณหรอกเขาก็ดูเหมือนคนที่เรียนด้วยกันทำงานด้วยกันอะนะคะเพราะฉะนั้นเราน่ะ ก็อยู่ในสถานะของกัลยาณมิตรกันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะมีความรู้สึกที่พิเศษเกิดขึ้นในอนาคตนะคะข้างหน้าซึ่งอาจจะในระยะเวลา4เดือน5เดือน6เดือนหลังจากนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นในช่วงของเดือนมกรานะคะมันอาจจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่ามันพิเศษมากขึ้นก็ได้ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นี่คือตามระยะเวลาที่พี่ไพ่ให้นะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนราศีมังกรนะคะหรืออาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้ค่ะพฤษภกันมังกรคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แต่คนนี้เขาดูเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ว่าค่อนข้างที่จะบ้างานเหมือนกันล่ะค่ะ แล้วตัวของคุณเองบีก็มองว่าคุณก็เป็นคนที่ ค่อนข้างให้เวลากับการทำงานนะคะเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้าคุณให้ความสำคัญกับงานนะคะ แล้วเขาให้ความสำคัญกับงาน นี่คือการที่มีสิ่งที่เสมอกัน1ข้อแล้วนะ แล้วถ้าหากว่าคุณกับเขานะคะ ชอบทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน มีความคิดอะไรหลายๆอย่างคล้ายกัน นี่ก็คือบ่งบอกถึงการที่มีศีลเสมอกันระหว่างคุณและก็เขา แต่ในณเวลานี้บีเห็นแล้วว่าตัวของคุณเองก็ค่อนข้างมีกำแพง เพราะก็ยังไม่ได้พร้อมจริงๆ ไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องรีบเปิดใจค่ะ ไม่พร้อมก็ดูๆไปก่อนนะคะ ดูให้ชัวร์ว่าเขาโสดจริงๆไหม แต่ถ้าตามไพ่น่ะคือเขาโสดมานะ แต่ก็ดูให้ชัวร์ในชีวิตจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูพี่นางฟ้านะ คนคนนี้มีความเป็นคู่เก่าของคุณมานะ ขอให้คุณนะคะเปิดใจเพื่อรับพลังงานความรักที่จะเข้ามาค่ะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่นะคะ มีแรงดึงดูดเข้าหากันนะ อันที่จริงแล้วนะคะ ใจของคุณน่ะก็แอบหวั่นไหวเพราะเขาเหมือนกันนั่นแหละ แต่ตัวของคุณเองก็ยังรักษาท่าทีอยู่ ก็ยังไม่อยากที่จะ ทำอะไรให้มันรีบร้อนไปในตอนนี้เนาะ เพราะคุณเองก็ยังเจ็บปวดเสียใจนะคะ กับเรื่องเดิมๆอยู่ เร็วๆนี้สถานการณ์นะคะ ในความสัมพันธ์น่ะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ คนคนนี้กับคุณนะคะ อาจจะมีความแตกต่างจากกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม แต่ที่เด่นๆเลยคือเรื่องของอายุนะคะ เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม หน้าตาทางสังคม คือได้หมดเลยนะ แต่ที่เด่นที่สุดก็คือเรื่องของอายุค่ะ ที่จะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่คนคนนี้น่ะ เขามาเพื่อที่จะเป็นคู่กับคุณนะ เขาเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจนกลายเป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ในอนาคตค่ะ มาดูราศีที่เพิ่มเติมนะคะ ราศีพิจิกนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 8 ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 2 ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 4 คนที่เกิดวันที่ 15 ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ